สวัสดีครับพบกับนิวัฒน์โซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งที่อำเภอ โคกสำโรงนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับเรามาติดตั้งหัวถังแล้วก็มาเดินระบบ ช่วงที่มันไหลนะครับไหลเดนออกนะครับเรามาเดินระบบนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัว จะปลูกต้นกล้วยนะครับผม ก็ป่าต้น ลองจัดดูระบบ เปิดวาล์วหน่อย ดูน้ำนะครับ โอ้โหนี่โอ้โห นี่ครับระบบน้ำของเรา นะครับ ตอนนี้ระบบแทงน้ำของเราประมาณนี้เลยนะครับผม แรงขึ้นกว่าเดิมไหมป๋า นี่เมื่อก่อนป๋าใช้สี่หุนเดินมาครับไม่ได้นะครับ เราต้องใช้เมนใหญ่นะครับผม นี่เลยนะครับผม โอ้โห โหดๆเลย ท่านใดสนใจติดต่อนิวัฒน์โซล่าเซลล์พร้อมจบทุกระบบที่นิวัฒน์โซล่าเซลล์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ไม่ไปแต่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บึ้มสวัสดีครับ